สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ หก เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอชเจเค เฮลซิงกิ พบกับทางด้านบูดัคโนส ปอร์โตริกาคู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ นะครับพวกเขาชนะทั้งหมด หก เกมด้วยครับผมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้าน เอช ไอ เอฟ เค ผลคือ เอชเจเค เฮลซิงกิ สามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิ นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างบูดัคโนส ปอร์โตริกานะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบูดัคโนส ปอร์โตริกานะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ เค ดิชิตผลคือบูดัคโนส ปอร์โตริกาสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างบูดัคโนส ปอร์โตริกานะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติ หก เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่าง เอช เค เจ เฮลซิงกิ นั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิ ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบูดัคโนส ปอร์โตริกาผมขอฟันธงว่า เอช เจ เค เฮลซิงกิ สามารถชนะได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเฟเรนวารอสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพริสติน่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านเฟเรนวารอสนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอสองและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเฟเรนวารอสนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านบูดาเปสต์ผลคือเฟเรนวารอสสามารถชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเฟเรนวารอสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างฟิสตาลิน่านะครับพวกเขาชนะห้าเสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างฟิสตาลิน่านะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์คับเอฟคันเดสผลคือฟิสตาลิน่าสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางทีมเยือนฟิสตาลิน่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันกันทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันวันนี้จากการที่เฟเรนวารอสต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิสตาลิน่าในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าเฟเรนวารอสเปิดบ้านเสมอทางฟิสตาลิน่าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟลอร่า ทาลลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮิเบอร์เนียน เอฟซี เปาล่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟลอร่า ทาลลินนะครับพวกเขาชนะห้าเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟลอร่า ทาลลินนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไพเดลีนามิสคอนผลคือเสมอกันไปสามประตูต่อสามครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟลอร่า ทาลลินนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างฮิเบอร์เนียน เอฟซี เปาล่านะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอห้าและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮิเบอร์เนียน เอฟซี เปาล่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างฟลอร่า ทาลลินนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่ฟลอร่า ทาลลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮิเบอร์เนียน เอฟซี เปาล่าผมขอฟันธงว่าฟลอร่า ทาลลินสามารถชนะได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ